สวัสดีครับวันนี้เช้าวัน ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเรามาอัปเดตน้ำกันนะครับ หลังจากที่พายุโกนเซินเข้ามานะครับ แล้วก็เติมเต็มด้วยเตี้ยนหมู่นะครับ ก็ทำให้ระดับน้ำในสระนะครับก็ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ เต็มนะครับแล้วก็ เราได้ลงกระชังปลาอนุบาลปลาไว้นะครับเป็นปลา ทับทิมนะครับปลาทับทิม นี่ครับ ผลงานของพายุสองลูกที่ผ่านมานะครับ โกนเซิน กับเตี้ยนฟุกเตี้ยนหมูเพิ่งจะผ่านไป เมื่อวานนี้นะครับเตี้ยนหมูเพิ่งจะผ่านไปเมื่อวานนี้ ก็ถือว่า ยังไม่มีผลกระทบมากเท่าไหร่สำหรับเตี้ยนหมู ที่บ้านนะครับ แต่ว่าโกนเซินรับเต็มๆนี่ครับ ก็ ต้นไม้ใบหญ้าก็ ร่มรื่นเขียวขจี หน่อกำลังจะขึ้น เจ้ามดก็มาทำ อันนี้ขึ้นแล้ว นี่ครับฝั่ง ทางคลองน้ำก็ขึ้นเยอะนะครับฝั่งคลองน้ำ ตอนเช้าประมาณหกโมงครึ่งครับ ก่อนที่จะไปทำงานก็จะมา สวนนะครับดูแลให้อาหารไก่ ถ้าเป็นฝนไม่ตกก็จะรดน้ำต้นไม้ พื้นตรงนี้ก็ น้ำ ขึ้นจนจะถึง ขอบแล้ว ครับอิทธิพลของ โกนเซิน และเตี้ยนหมู่ ว่าจะตัดหญ้านะครับ คราวก่อนโน้นตัดได้เฉพาะทางอีกโซนหนึ่งครับโซนนี้ยังไม่ได้ตัดเนื่องจากว่าเจอฝน เข้ามาเต็มๆหญ้ายาวเลย นี่มาดู ขอบตรงนี้ครับ นี่ ปิ่มน้ำเลย ปลายท่อครับปิ่มน้ำเลย มาดูปลายท่อฝั่งนี้บ้าง นี่ ปลายท่อตรงนี้ก็ทำระดับไว้ ครับ ทำระดับไว้ ปลาเวลาเราเดินมามันได้ยินเสียงเรานะครับมันก็จะวิ่งมาเมื่อตะกี้นี้ก็ให้อาหารไปแล้วครับ ปลานิลนะครับไปตั้งแต่เดือนมิถุนายน ปลานิลปลาทับทิม กะว่าจะเอาไว้ทำพันธุ์ครับ ปลาตัวนี้ ครับเช้าๆวันนี้นะครับกับบรรยากาศ ที่สวนนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับ กำลังขึ้นบนยอดไม้ครับ โอเคครับสำหรับเช้านี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ